โอเค วันนี้ก็จะไปทำงานแล้วนะ ก็โอเคปะ เราไปขึ้นรถบัสกันดีกว่าปะ เอ๊ะสวัสดีครับ วันนี้ผมมาขึ้นรถบัสจะไปทำงานครับ คุณช่วยมาส่งผมได้ไหมครับ
ได้ครับได้
โอเคครับ ผมจะไปนั่งแล้วครับ ผมขอยืนแล้วกันครับ อ้าว นี่อะไรวะ ไม
ระเบิดครับ
่ โอเค สงสัยเมื่อกี้ฝันไปว่ะ โอเค เมื่อกี้ฝันไปมั้ง เดี๋ยว แล้วกูถืออะไรอยู่เนี่ย โธ่ นี่ก็เป็น เอือไม่มี เอามีบันไดให้ลงแต่ก็ไม่ลง เยี่ยม สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ผมก็จะไปทำงานอีกหนึ่งรอบนะครับ ผมก็จะ ขอขึ้นรถไปแล้วนะ โอเค กี่บาทครับเนี่ย ไปส่งนี่กี่บาทครับ
ตามเลือดเลยครับ
บ๊ายบายครับ ตามเลือดเหรอครับ อ๋อ ผมเหลือ100ครับ อ๋อ100 บาทเลยเหรอครับ แพงไป โอเค เมื่อกี้น่าจะฝันอีกหนึ่งรอบนะ โอเค เราจะไปทำงานกันดีๆแล้วป่ะ ลง นี่ลงแบบ The Matrix นี่ โอเค รถเมล์อยู่ไหนแวะ เฮ้ย ตำรวจลืมรถไว้ เอารถไปทำงานดีกว่า
รถผมนะครับ
ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวจะเป็นโจร โอเค เราจะนี่ไงรถเมล์ นี่ ไม่มีใครรู้ใช่ไหม โอเค โอเคครับ ผมเผลอไป โอ้ไม่มีอะไรครับไม่มี
บอกก็รู้ครับคุณทำอะไรรถผมล่ะครับ
โอเค ผมจะไปดอนเมืองครับ กี่บาทครับ
10 บาทครับ
10 บาทแล้วครับ โอเคไปแล้วครับ10 บาทใช่ไหมครับคุณ10 บาท 1 2 3 4อ้าว
ยังจ่ายไม่ครบเลย
ทำไมคุณตายแล้วครับเนี่ย ผมให้ตังค์คุณไม่ใช่เหรอครับ โอเค เพื่อเป็นการชดใช้ผมตายด้วยนะครับ บ๊ายบาย โอเค เมื่อกี้ละเมอ ไปกันอีกหนึ่งรอบ โอเค อ้าว เมื่อกี้จะลงแต่ขึ้นแล้วงั้น โอเค ไปเราจะลงแบบ The Matrix อีกหนึ่งรอบ โอเค ผมจะไปทำงานนะครับ ฮัลโหลครับ ไปคุณครับ ไปเชียงใหม่กี่บาทครับ
10 บาทครับ
20 บาทแล้วครับ10 บาท โอเคครับ เดี๋ยว <laughs> อันนี้คือที่จะเอาคุณครับที่จับหายครับ <laughs> เดี๋ยวผมสร้างเองครับ โอเคครับมีที่จับแล้วโอเคไปแล้วครับ อ๋อครับถึงเชียงใหม่แล้วครับ
ใช่ครับใช่
เดี๋ยว แล้วคุณโง่เองใช่ไหม ผมโง่ใช่ไหมเนี่ย10 บาทผมจ่ายคุณไปแล้ว เพื่ออะไรเนี่ย ผมเดินขึ้นมาก็พอแล้วมั้งเนี่ย ก็อยู่แค่ตึกหนึ่งอะแล้วทำไมวะ คุณฆ่าผมทำไมอะ
นี่ครับไปเชียงใหม่ของจริง
โอเควันนี้เรามาประชุมอะไรกันดีครับ ไม่รู้เหรอครับ แล้ว คุณครับผมอยากถามอะไรอย่างหนึ่งไอ้รอยนี่มาจากไหนครับ มันมาแล้วคุณจะเหยียบทำไมครับแล้วคุณถือมีดทำไม อ๋อโอเคคุณรู้เหรอ อะไรครับ กระสุนปืนแล้วใครมายิงปืนแถวนี้ครับ อ้าวเหรอ ผมยิงเหรอ อ่ะ ตุ่ม <laughs> ทำไมคุณฆ่าผมทำไม โอเควันนี้คุณมา ระเบิดควันครับไม่เป็นไรครับ มันเฟลอ่ะมันเฟลเอาใหม่เอาใหม่ โอเคครับโอ้โหคุณมาทำงานคนแรกเลยนะครับโอเคครับเชิญขึ้นมาได้เลยครับ นี่ครับตามผมมานะครับอ้าว <laughs> ผมบอกว่าให้ตามครับโอเควันนี้เราก็จะมาทำงานกันนะครับ โอเคเล่นคอมแบบ โอเคในรีบอะไรครับ <laughs> เดี๋ยว แล้วคุณทำอะไรอยู่นะ เฮ้ยมันเล่นคอมใหม่อีกรอบ <laughs> เดี๋ยวคุณ ควันนั้นมาจากไหนแล้วคุณถือปืนทำไมคุณคอสเพลย์เหรอครับ บ๊ายบายครับ อันนั้น ไม่คุณเป็นฆาตกรไม่คุณเป็นฆาตกรคุณเป็นฆาตกร คุณเป็นฆาตกร คุณเป็นเกลือคุณเป็นฆาตกร ไม่ โอเควันนี้เราก็จะ ขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ โอเคเราก็จะไปหาเพื่อนเราอยู่ไหนวะเพื่อนเราอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อผมเจอเพื่อนแล้วครับ เดี๋ยวครับคุณ
Red team win.
เกิดความผิดพลาดนิดนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับวันนี้เราก็จะไปทำอะไรกันดีครับอ๋อ เราไปขึ้นข้างบนกันดูไหมครับ เอา คุณไปผิดตึกครับคุณ จะตึกนี้เหรอ โอเค
นี่อะไร
โอเคนะครับ เราก็จะขึ้นตึกนี้ โอเค แล้วผมมันอยู่ไหนวะเนี่ย มันขึ้นไปแบบ The Matrix หรือเปล่า ไม่เห็นหางเลย
ใช้โปรเปล่า
เฮ้ มันจะ โอเค เขาไม่ได้ใช้โปรเดี๋ยวเมื่อกี้คุณเล่นอะไร
ง้างเลยเมื่อกี้ง้าง
เดี๋ยวนะ ผมมีอันนี้ แล้วก็อันนี้ แต่ผมอยากรู้ว่าอันนี้มันใช้ยังไงอะครับ
คุณไปยืนตรงระเบียงเลย
คุณมาอยู่ตรงนี้นะคนอยากดูวิวไม่ใช่ครับ
ระเบียง ระเบียงไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะ โอ้โห อะไร เดี๋ยว มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร ผมก็ไม่รู้ ไม่
ไม่
เดี๋ยว ทำไมคุณไปอยู่บนนู้นอ่ะ ผมฆ่าเพื่อนผมไปแล้ว
แดดนะ
ผมฆ่าตัวตาย ผมไม่ตาย
สนใจอนันต์
ไม่ เอ้า แล้วคุณยังไม่ตายเหรอครับ
บาเลต
แล้วคุณฆ่าผมทำไมอ่ะ ไม่ โอเค วันนี้เราก็จะไปซื้อปืนกัน แล้วก็นั่งรถไฟไปซื้อปืน รู้สึกว่าร้านนี้ขายปืนนี่ โอเค โอเค ลง โอเค ร้านนี้ขายปืนใช่ไหมครับ ครับ มีปืนอะไรบ้างครับ โอเค เอ้า มีปืนนี้ เอ้า ปืน <laughs> หายไปไหน เดี๋ยว เกิดการเฟลนิดนึงนะครับ คือปืนมันหายไป เดี๋ยว โอเค วันนี้เราก็จะไป โอเค วันนี้เราก็จะไปซื้อปืนใหม่อีกรอบนะ โอเค ร้านปืนอยู่ไหนวะ ร้านปืน อ๋อ เดี๋ยว นี่ใครขายวะเนี่ย เดี๋ยว ผมไปยืมของเขามาได้ยังไงวะเนี่ย โอเค โอเค เดี๋ยวคนขาย อ่ะ คุณเป็นคนขายใช่ไหมครับ โอเคครับ ปืน เดี๋ยว ปืนนี้กี่บาทครับ ลูกซองครับ กี่บาทครับ กี่บาทครับ โอ้ 10,000เลยเหรอครับ โอ้ แล้วปืนนี้กี่บาทครับ พก อันต่อไปครับนี่ กี่บาทครับ 6,000เหรอครับ แล้วปืนนี้กี่บาทครับ นี่ พกอันนี้นะครับ กี่บาทครับ 2,000 แล้วอันนี้นะครับกี่บาท สไนนะครับ
มองหน้า
กี่บาทครับ <laughs> 6,500ครับ งั้นผมขอเอาลูกซองนะครับ โอเค ผมจ่ายให้คุณเป็นอันนี้ครับ ตะกั่วครับ บ๊ายบายครับ โอเค วันนี้จะมีลูกค้ามาซื้อไหมเนี่ย รอลูกค้าอยู่ อู้ นู่น คุณมาซื้อปืนใช่ไหมครับ โอเคครับ เอากระบอกนะครับ เอาอันหนึ่ง อันไหนครับ เอาอันนี้ อันนี้เหรอครับ อันนี้ประมาณ 2,000 นะครับ ก็เอา หยิบไปเลยครับ แล้วก็จ่ายตังค์มาให้ผมครับ ปืนพกอันนี้เหรอครับ ก็ถูกๆครับ ก็แค่ 20,000 ครับ อันนี้นะครับ อันนี้5 บาทครับ
ไม่แถมกระสุนไม่แถม
ก็บอกนี่นะครับ
หยิบขึ้นมาไม่ให้กระสุน
ก็บอกนี้2 ล้านครับ ก็หยิบได้เลยครับเชิญหยิบได้เลยครับ เดี๋ยว คุณแค่ผมทำไมอ่ะผมกะว่าจะตุยตูดคุณสักหน่อยอ่ะ ไม่ โอเคครับโอ้โหร้านนี้นี่มายากมากจังเลย โหต้องมาโอ้โหกระโดดนี่มาตรงนี้ คุณนี่ขายยังไงนะครับกระบอกนี้กี่บาทครับ เนี่ยครับสีเนี่ยครับกี่บาทครับ แพงขนาดนั้นเลยเหรอครับ โอ้โหคุณนี่ถึงกับควันขึ้นเลยนะครับ ควันขึ้นเลยแล้วก็บอกที่สองครับปืนพกธรรมดากี่บาทครับ ก็โอเคครับรู้ครับกระบอกแรก3,000แล้วกระบอกที่สองกี่บาทครับ เดี๋ยว2,000เหรอครับแล้วกระบอกที่สามครับ โอ้แพงเหมือนกันนะแล้วก็บอกที่สี่ครับ
100 500
กี่บาทครับ เดี๋ยวโอ้โห
โอ้แม่งแพงกับปืนแรก
ผมซื้ออันนี้นะครับ เดี๋ยวนะ อันนู้นกี่บาทนะครับ กี่บาทนะครับ6ใช่ไหมครับ แล้วทำไมคุณต้องฆ่าผมด้วย โอเคนะครับก็ใครที่ดูแล้วนะครับถ้าหาก็กดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับก็เดี๋ยว โทษทีแล้วคุณเดินมาข้างหน้าผมหน่อยโอเคก็ฝากแค่ channel Hanif Kung ด้วยนะครับแล้วก็ ฝาก channel ของคุณ Hanif Kung ด้วยนะครับนี่ PB ของคุณ Hanif Kung นี่ชื่อข้างบนครับคุณอยู่นิ่งๆชื่อข้างบนครับโอเคนะครับ โอเค ก็นะ สำหรับวันนี้เอ้ยอย่าฆ่าผมเดี๋ยว โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาจากลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายไปละ